สวัสดีค่ะ นี่ปอเองนะคะ หลังจากที่ ปอหายไปเป็นหนึ่งอาทิตย์ ก็จะมา บอกว่า หลังจากไปให้ยามาจากหนึ่งอาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันพุธ เกิดอาการแย่นิดหนึ่ง คือว่ามัน เหมือนคล้ายๆว่า มันคล้ายๆว่าไป มันเวียนหัว อาเจียน ท้องเสียอะไรประมาณนี้ หมอเขาก็บอกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ที่ให้ยาเริ่มต้น อันนี้คือให้ยาครั้งที่สาม ของที่ หมอนัดไปให้ ทุกสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง แต่ตรวจเลือดเนี่ย จะตรวจแทบทุกสามวัน แทบทุกสี่วัน ไปตรวจ ว่าเรา ว่าเราจะมีอาการเป็นแบบไหน แต่ก็ คงจะเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ให้ยาเริ่มแรกก็มีอาการแพ้ ผื่นขึ้นมาก แบบ อาการที่สองก็คือมันเริ่มเหนื่อย เขาก็ปรับยาไปเรื่อยๆ แต่ก็ดีนะคะ พอมารอบที่สามนี่คือมัน มันออกอาการจะ แพ้เหมือนคล้ายคนแพ้ท้องหนัก อาเจียน ท้องเสีย อืม เป็นเวลาอยากอาการอยากนอน นอนตลอด ก็คือ ไม่ ไม่ค่อยหิวข้าว แต่ก็แบบ แต่ก็พอได้ ตอนนี้ก็ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว วันนี้ก็อาการดีขึ้น แต่อีกอาทิตย์หน้าก็ต้องไปให้ยาอีก ต้องให้ยาครบประมาณสามเดือน แล้วหมอจะมาดูใหม่ว่า อาการจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ที่คอย คอย เอ่อ คอยถามไถ่ ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนที่ ช่วยและเป็นกำลังใจให้ ปอจะสู้ๆนะคะ สู้จนไปถึงที่สุดนั่นแหละ อาการดียังไงจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าโอเคหรือเปล่า โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ